ว้าย Salut! Ça va?
Mon fils, il vient d'avoir 29 ans.
ตัดผมมาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะก็สั้นประมาณนี้เลยนะคะ ตอนแรกที่วัดไปนะคะ ระดับก็คืออยู่ประมาณนี้ เพราะว่านุชตัดเอาใส่ในไอเนี้ยค่ะ ในสมุดของลูกสาวอะค่ะ พอกลับมาถึงบ้านก็รีบไปสระผมออกเลย เพราะตอนแรกเนี่ยพี่ช่างเขาเกลียวให้ค่ะ แล้วเกลียวแล้วแม่นุชไม่ชอบ ให้ดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะความยาวนะคะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลย <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมีพี่ช่างเขามาไอเนี้ยค่ะ มาติดตั้งเครื่องล้างจานให้ด้วยค่ะ เพราะว่าที่ล้างจานเนี่ยมาส่งตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันต่อค่ะ ลูกชายมาพอดี ลูกชายครับ
ครับ
นี่แม่ตัดผมแล้วเป็นไงบ้างลูก
น่ารัก
<laughs> ย้ำเสียงน่ารัก
แม่ครับ
ครับ
มีพัสดุมาส่งครับข้างล่าง
พัสดุอะไรลูก มาจากไหนครับ
ไม่ทราบครับอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปเอาก่อนครับ
อ๋อโอเคโอเค มีพัสดุมาส่งค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยลูกชายกำลังไปเอาค่ะ
มาแล้ว
ไหนอุ้ย
นี่
เฮ้มาแล้วค่ะ มีอะไรมาส่งนะคะ ว้าย มีพัสดุใครมาส่งเอ่ย พัสดุใครมาส่งคะ เอ๊ะ อะไรแล้วหนูจะขำอะไรเนี่ย <laughs> มาค่ะแกะกล่องกันเลยค่ะ จะมีอะไรอยู่ข้างในเอ่ย
กรรไกรหรือตะไบ
กรรไกรหรือตะไบ อะไรมาเปิดดูกันเลย ว้าวว้าวว้า
โอ้โห
ว
โอ้โห อามิเลียจ๋า
มาเต็มกล่องอีกแล้วค่ะ แน่นกล่องเลย
ของหนู ของหนู
ยังจับไม่ได้ค่ะ รองเท้าชุดไทยเอ่ยตบมือ เย้ หนังสือน้องอเมเลียเยอะเลย มีนี่ด้วยนะคะ ใส่ถุงสุญญากาศกันมาเลยทีเดียวค่ะ มีชุดหน้าหนาวนะคะมาให้หน้า winter ค่ะ รองเท้านะคะ มีถุงน่องมาให้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น sleeping bag นะคะ ก็จะมีหมวกค่ะ มีขนมมีอะไรมาให้ด้วย แล้วก็มีเป็น flash card นะคะมาให้น้องอเมเลียอ่านค่ะสมุด อันนี้ก็จะเป็นสำหรับใส่คลุมเวลาทานอาหารนะคะ เป็นของแม่นุชค่ะ birthday นะคะยิบแซงสีชมพูเลย เดี๋ยวแม่นุชจะลองทาลิปสติกเลยนะคะ นะคะ อ๋อ แล้วก็มีผ้าพันคอค่ะเลย
นะครับ
ครับลูก
มีปูอยู่3ขาแล้วก็ลูกก็เลยเอา
ไหน
lobster มาอีก3ตัวครับปลาไม่มี
โอ้โห แข็งเลยอ่ะ อ๋อ หนูเอาเพิ่ม แล้วหนูจะทานล็อบสเตอร์หรือเปล่าครับลูกหนูเอามาเนี่ย
ทานครับ
โอเค งั้น แยวเลยค่ะ ว่าจะทานปูค่ะ แต่ปูมีแค่3ขา ลูกชายเลยเอาล็อบสเตอร์มาเพิ่มอีกค่ะ3ตัวโอเคเอาวางเลยครับ
3ตัว
ถ้างั้นเดี๋ยวแม่จะได้ทำลูก
วางไว้ตรงนี้
ครับ โอเค ขอบคุณครับ
จ้า
ขาปูอยู่แค่3ขานะคะ แต่ว่าลูกชายเอาล็อบสเตอร์มาเพิ่มด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ ทำเป็นตำส้ม <laughs> ตำ turnip ค่ะ ส้มตำ turnip ทานด้วย พี่ชาย
ครับ
นุชก็ถือกล้องไปด้วยฟิล์มไปด้วยค่ะ อะไรเอ่ย
นั่งด้วย
วันเกิดนุชจำจริงอ่ะ 26 แต่คุณลีแล้วก็ลูกชายนัดกันค่ะจัดให้วันนี้
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
พกลีโอนาร์โด
Pour toi.
เอาจริงเลยนะ คือเสียดายตังค่ะ นุชก็มีอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าคุณลีซื้อมาให้ แต่ไม่กล้าบอกอะทำไงดีอะลูก Merci mon amour ขอบคุณค่ะ
Bienvenue.
โอ้ เอ้อามิเลียจ้า
จุ
จึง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 
มจุมจุม จุมจุมจุม
จึงจึง จึง จึงจึง
Tiens, maman, un autre cadeau.
อาโนตคาโดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ baby
C'est
เดี๋ยวมาลองบูทคู่นี้กันค่ะ
แป๊บนึงครับแม่แม่ครับน้องยังมีของขวัญให้อีกครับ
ครับ แม่นอ baby
นี่ ไงน้องเนี่ย
Amelia buy another gift for you.
โหน้องอุตส่าห์ซื้อให้เลยเนี่ย
ไหนคะมาแกะด้วยกันเลย
หนูควักเงินของหนูออกมาเองเลยนะเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
เป็นถุงเท้าค่ะ ถุงเท้าใส่คู่กับรองเท้าฮันเตอร์โอ้เหรอคะขอบคุณค่ะ
อืม
นี่ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ เป็นถุงเท้านะคะ ข้างในก็จะเป็นขนนุ่มๆใส่ช่วงหน้าหนาวค่ะ ซื้อให้แม่เหรอคะ ขอบคุณนะคะลูก ขอบคุณค่ะ <laughs> ว้าว
David, la bonne grandeur.
เฮ้ย
Go there and walk. Oh, okay.
ปาดง มาอีกหนึ่งถุงค่ะของลีโอนาร์โด
อืม
ขอบคุณครับ
ครับ
อันไหน
นี่ถุงนี้เลย
ของซาร่า นี่ค่ะ ไปซื้อซาร่ามาให้แม่นุช เดี๋ยวแม่นุชมาแกะเลย
แกะมาเลย เฮ้
เอ๊ะ
<laughs> จ๋า
โอ้ยนุชเพิ่งไปดูมาค่ะแล้วนุชอยากได้ นี่ค่ะ กางเกงที่ลูกชายซื้อมาให้นะคะ ใส่ได้พอดีเลย นุชอยากได้พอดีเลยค่ะ เพราะว่าใส่แล้วเนื้อผ้ามันซอฟต์อะค่ะ แล้วก็ทิ้งๆดีค่ะ ขอบคุณครับผมล
คูรับ
ก <laughs> นี่
นี่
Leonardo Christmas gift.
ยังห่อไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ย
Merci ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
คร บลูก
เอ๊ะ
เฮ้
Merci beaucoup papa ขอบคุณครับ
Content?
อุ้ย ขอบคุณครับ
ครับลูกของตั้ง
กัดหน่อยกัดหน่อย
กดหน่อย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 เร็วอุ
อืม
้ ย
อืม
โอ้อยู่กับป๊าป๊า
Hello, Amelia, regarde.
อามิเลียคะอามิเลียจ๋าอุ้ยเอ้ยอุ้ยอามิเลียจ๋าอุ้ย
ลูก
พี่ชายถ่ายรูป bye bye ครั
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ bye bye ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ